สำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะบ่ว่าสิออกมาอธิบายอีหยังก็แล้วแต่ก็เกิดดราม่าบ่ส่วงบ่เซาค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องการเรียนหนังสือของน้องค่ะ เชื่อว่ามันน่าจะจบไปแล้วตั้งแต่น้องออกมาอธิบายตนเองนะคะ ในช่วงก่อนที่จะมีการปล่อยเพลงฮอยฮักวันแห่เทียน บัดที่นี่มีช่องช่องหนึ่งเนี่ยมีการแคปมาลงค่ะ แล้วก็ไปลงทางแอป TikTok นะคะ ทุกคนพอไปลงแล้วก็ทำให้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์น้องต่อซ้ำเติม บัดนี้สาวเนยก็อยากออกมาอธิบายแล้วก็อยากให้บอกถึงในมุมมองของคนที่แบบว่า คนเรานะคะมันเลือกเกิดไม่ได้การทางเดินชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้น้องก็ยังโดนดราม่าทุกคนถ้าน้องมาเห็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังมีดราม่าอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องการเรียนหนังสือของน้องค่ะ เพราะว่าตั้งแต่น้องก้าวขาเข้ามาอยู่วงกับคุณแม่แพรวพราวเนี่ย เจอดราม่าเรื่องเรียนหนังสือจนฮอดซุมื้อนี้ค่ะ พี่น้องจนฮอดปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าน้องเคยออกมาโพสต์ไว้นะคะ ในเรื่องเล่าที่ว่าอ่ะประเด็นที่น้องขอลาออกจากโรงเรียนเนี่ยบ่เรียนหนังสือต่อเนี่ยก็เพราะว่าเสียสละมากๆแล้วความจริงเนี่ยหนูนะควรที่จะได้เรียนกับเพื่อนๆด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีอันจะกินของครอบครัวนะคะด้วยความที่ว่าครอบครัวน้องอ่ะยากจนบ่มีอันจะกินน้องก็ต้องทำเพื่อครอบครัวเฮ็ดเพื่อน้องน้องแย้ม ปู่ย่าหนูก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้หนูจะทำอะไรแบบผิดมากมายก่ายกองขนาดนั้นทำไมคนถึงยังที่จะเข้ามาดราม่าหนู แต่หนูก็รับคำติชมทุกคำมาเพื่อที่จะพัฒนาในการใช้ชีวิต และน้องก็บอกว่าทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อครอบครัวและเพื่อชีวิตของหนูเองนะคะ ทุกคนขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ให้กำลังใจหนูทุกๆคนเพลงพิมพ์ลดา พ่อน้องออกมาอธิบายแบบนี้แล้วก็มีคนแคปมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มาลัยหลักแสนเธอยังจะไม่มีเงินเรียนอีกหรือ นี่คือข้ออ้างของคนขี้เกียจเรียน กศนมีทำไมไม่เรียนนะคะ นี่คือคำถามที่คนมาตั้งคำถามและอีกเยอะแยะมากมายในโพสต์โพสต์นี้พอสาวเนยเขาไปเห็นแล้วก็เอ๊ะเขาต้องพูดหน่อยแล้วแหละว่าบางคนนะคะ คือเกิดมาเขาไม่มีชีวิตที่ดีครอบครัวเขายากจนแม้แต่เงินไปโรงเรียนห้าบาทสิบบาทก็ไม่มีการเรียนหนังสือหรือว่าการเป็นเสาหลักของครอบครัวหนึ่งครอบครัวสมัยก่อนนะคะ พี่น้องมีลูกสามคนได้เรียนหนังสือผู้เดียวสองคนออกมาหาเงิน เพื่อที่จะส่งน้องเรียนนะสิไหมคะพี่น้องมันเป็นจริงๆแล้วในปัจจุบันก็เยอะ แต่คนที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบลูกได้เรียนทุกคนหลานได้เรียนทุกคนไม่มีทางเข้าใจเรื่องนี้เลยนะคะ คนที่เขามาคอมเมนต์นี่อาจจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เป็นครอบครัวที่มีอันจะกิน หรือว่าเป็นครอบครัวที่มีเงินส่งลูกส่งหลานเรียน คุณก็เลยไม่เข้าใจในสิ่งที่น้องอธิบายค่ะสิพามาเบิ่งนะคะสำหรับคนที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์น้องค่ะ พี่น้องว่ามีคนว่าจังไหนแน่บ้างก็บอกว่ามาลัยเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านยังจะอดอยากอยู่ใช่ไหมนะคะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์อีกในเรื่องที่ว่าพาดพิงไปทางหัวหน้าวงว่าไม่มีงงไม่มีงานก็เลยอดอยากก็ว่าไป เรียนด้วยเป็นหมอลำด้วยก็ได้ถ้าบ่ขานเรียนอ่ะคอมเมนต์นี้ไว้จังซี่ค่ะพี่น้องแล้วก็กศนไม่มีค่าเทอมถ้ากลัวเสียค่าใช้จ่ายก็คือไปเรียนกศนได้นะ ข้ออ้างของคนขี้เกียจค่ะ อ่าบอกว่าเนี่ย คำเล่าคำแก้ตัวของตนคือแบบว่ามันไม่ใช่นะคะมันดูไม่ใช่ อืมนะคะพี่น้องแล้วก็มีการได้เปรียบเทียบกับหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะกลับไปเรียนก็ไม่แบบว่ากลับไปเรียนเลยงานก็ไม่มีแล้วจะมาทำหมอลำทำไม เออซึ่งก็คอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันว่า ไม่ได้เปรียบเทียบนะทำไมอีกคนนะที่เขาเป็นศิลปินทำไมเขาเรียนไปด้วยงานเขาก็แน่นมากๆเลยการเรียนมีความรู้ติดตัวดีที่สุดนะคะการศึกษาคือสำคัญมากๆที่ไม่เรียนต่อเพราะว่าหนูเสียสละมามากพอแล้วเพิ่งรู้ว่าการเรียนคือการเสียสละ อ่าพี่น้องบางทีอยากให้เข้าใจนะคะการแบบว่าออกมาบอกว่าน้องเพลงเนี่ยโทษทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเออนึกถึงน้องอีกคนนะคะทั้งลงทั้งเรียนทั้งทำงานไปด้วยนะคะอายุเท่านี้ควรเรียนไม่ใช่ออกมาหาเงิน เพื่อเลี้ยงครอบครัวมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ถ้าเป็นลูกกำพร้าก็ว่าไปอย่าง เนี่ยทุกคนมันเป็นคอมเมนต์ที่อือหือ คือเข้าใจนะคะว่าบางที การเรียนมันสำคัญไม่ใช่ว่าการเรียนไม่สำคัญสาวเนยบอกเลยว่าการเรียนนี่สำคัญมากๆแนะนำเรียนเถอะมันต่อยอดได้อีกมากมายนู่นนั่นนี่นะคะพี่น้องก็นี่แหละ ก็อยากอธิบายด้วยนะคะว่าถามว่าการเรียนสำคัญไหมสำคัญมากๆนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถไปบังคับใครได้ สิเป็นหมื่นเป็นพันคอมเมนต์มาบังคับให้น้องไปเรียนคันน้องว่าน้องบ่เรียนน้องก็คือบ่เรียนนะคะนี่มันคือจุดประสงค์ของน้องการหาเงินของน้องนะคะในทุกอย่างบางครอบครัวเนี่ยอ่ะเขาอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ ไม่ได้มีแบบว่าพ่อแม่ไปฟูมฟักในเรื่องการที่ว่าต้องเรียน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 อะไรเนี่ยขอแค่มีเงินเลี้ยงครอบครัวก็พอแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่แรงมากๆเลยในเรื่องที่ว่าอายุแค่นี้เนี่ยควรให้พ่อแม่หาเงินนะคะ คันขอบอกตรงๆคันพ่อแม่เพิ่นหาเงินได้แล้วเพิ่นมีอันจะกินมีเงินใช้หนี้ธกสมีเงินสร้างบ้านเนี่ย น้องคงบ่ออกมาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องน้องคงไม่ออกมาตะลอนตะลอนไปกับหมอลำนะคะถ้าที่บ้านพ่อแม่ พ่อเลี้ยงพ่ออยู่พ่อกินจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเอาง่ายๆซะพ่อบางบ้านนะเงินห้าบาทสิบบาทก็ยังไม่มีเลยในตรงนี้ ถามว่าทำไมพ่อแม่ไม่สู้พ่อแม่ทำไมไม่สู้เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อเหลนเพื่อตาเพื่อยาย คนสู้คนเฮามันบ่คือกันจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องว่าซั่นในประเทศไทยนี่คงบ่มีพ่อแม่พาลูกไปขอทานพ่อแม่บ่มีบ้านคนไร้บ้านคนเก็บขยะจั่งซี้ค่ะพี่น้องมันคงไม่มีถ้าคนเรามีความคิดที่เหมือนกันเอาง่ายๆซะแต่บัดทีนี้ก็ส่งกำลังใจให้น้องที่ว่าน้องเก่งแล้วอนาคตนะคะ การเรียนหนังสือมันไม่สายน้องอาจจะเรียนหรือไม่เรียนอันนี้ก็คือถ้าบอกตามตรงมันชีวิตน้องนะคะพี่น้องตอนนี้แค่น้องมีเงินคือเห็นน้องเนี่ยโอ้ยอายุสิบเจ็ดเนี่ยมีเงินกี่แสนนะเกือบล้านนะไปใช้หนี้ธกสให้ที่บ้านนะถือว่ามันสุดยอดแล้วเรียนเนี่ยน้องอาจจะไปเรียนอนาคตนะคะเพราะว่าการเรียนหนังสือไม่มีสายนะคะพี่น้องสาวในเรียนหนังสือปริญญาเนี่ยพี่น้องเพื่อนสาวในห้องในกับสาวในอายุสี่สิบห้าสิบก็ยังมีนะเรียนมหาสาวในยี่สิบเอ็ด เขาห้าสิบเขามาเรียนหนังสือถามว่าเรียนทำไมก็คือเรียนแล้วไม่สายไงทุกคนบางคนอายุสามสิบมาเรียน มันมีนะคะมันคือบางคนเขาอาจจะแบบว่า อุ้ยเฒ่าจนหัวงอกแล้วมาเรียนเห็นอย่างเสียมันการเรียนหนังสือมันไม่มีว่าเพราะน้องก็ สามารถไปเรียนได้น้องมีวุฒิมสามแล้วน้องก็ต่อมสี่มห้ามหกอะไรแบบนี้ก็ต่อไปได้นี่คืออนาคตเอาไว้ การเรียนก็สำคัญมากๆบ่ได้ว่าบ่สำคัญนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้น้องแต่คอมเมนต์กลับไปในทิศทางเดียวกันที่ว่ามาโจมตีน้องทางแอปต่อๆนี่ก็เห็นใจน้องคือการในเรื่องที่ว่าการเสียสละคำว่าเสียสละไม่ใช่ว่าเสียสละในการเรียนหนังสือหรืออะไรนะคะบางคนก็เข้าใจคอมเมนต์ผิดเสียสละในที่นี้ก็คือน้องก็อยากเรียนเนี่ยเหมือนเพื่อนๆแต่ ด้วยเหตุปัจจัยที่มันทำให้น้องบีบคั้นให้น้องต้องออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงครอบครัวไม่ใช่แค่น้องเพลงพิมรดาไปเบิ่งเนี่ยเลยตามรายการเด็กกำพงกำพร้าหรือว่าตามรายการเด็กยากจน หรือตามรายการอีหยังก็ตามแต่ที่เขาบ่มีอันจะกิน พี่เสียสละออกจากโรงเรียนมาหาเงินเลี้ยงน้องอะไรแบบนี้ทุกคนไปหาดูได้เลยมันเยอะแยะมากมายในประเทศไทยนะคะน้องเพลงอาจจะเป็นหนึ่งในหันก็ได้แต่ว่าน้องอาจจะเป็นคนที่คนสร้างหลายมันก็เลยเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องกับเป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิมรดานะคะในการสู่ต่อจะสู่ชีวิตต่อไปในสายทางที่เจ้าของเลือกเฮ็ดหยังก็ดีเบิดค่ะพี่น้องว่าตาเป็นคนกตัญญูฮู้คุณพ่อแม่ค่ะพี่น้องบางคนเรียนจบป.ตรี ป.โทมา บ่ฮู้คุณก็มีนะคะมันบ่ได้ว่าบางคนมันวัดกันได้ที่การศึกษาก็จริงแต่บางคนมันก็วัดไม่ได้ที่การศึกษาทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจคนนะพี่น้องเขาบอกตรงๆเลย สาวเนยก็เรียนนะคะบ่หนูบ่เรียน ถามว่าเรียนแล้วจบมาเนี่ยนางซอรอแสแลอยู่นี่นะพี่น้องเงินบ่มีซ้ำน้องซ้ำติดน้องติดหนี้อีกบัดนี้โอ้ยพี่น้องในใจคันมีโอกาสคือน้องเนี่ยก็สิดรอปเรียนคือน้องแล้วก็ไปหาเงินก่อนจังมาเรียนเอาทีหลังจังซี้แต่ว่าเฮาโอกาสคนเฮามันบ่คือกันน้องในโอกาสมาแล้วน้องก็ คว้าไว้เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็ขออย่าไปเปรียบเทียบใส่คนอื่นนะคะความคิดของแต่ละคนของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันค่ะ